วันนี้เรามาเดินเล่นที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต เดินดูเผื่อมีของถูกใจเจอแล้ว นี่คือเครื่องอบผลไม้ เครื่องชงกาแฟ เดินชมเครื่องใช้ไฟฟ้ากันค่ะ นี่ air fryer หม้ออบลมร้อน มีแต่ของถูกใจทั้งนั้นเลย มาแล้วไม่จ่ายไม่ได้ เราก็จะไปเดินดู ไปเดินดูเรื่อยๆ นานๆได้ออกจากบ้าน ข้างนอกก็ฝนตก ได้เครื่องทำผลไม้แห้งมา เดินดูกล่องใส่อาหาร มีแต่น่ารักน่ารัก มีแต่สวยๆ เราอยากได้แก้วมากกว่า ที่เป็นแก้ว มาดูถ้วยซุปกัน ถ้วยใส่ซุป มีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แต่ไม่ค่อยกินซุป แต่น่ารักดีอยากได้อยู่ ไม่เอาดีกว่า อืม เดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้ามาซื้อ น่ารักดีแก้วซุป นี่จัด จัดแก้ว ถ้วยใส่ถ้วยแก้วมันมีฝาด้วย เดินดูไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นร้านขายเป้ แผนกขายเป้ ไปชมกันค่ะ เดินชมกัน เดินไปจนกว่าจะเมื่อย ค่อยกลับบ้าน ไหนๆก็ออกมาแล้ว นานๆจะได้ออกจากบ้านสักครั้งหนึ่ง ตอนแรกก็ว่าจะไปเดินห้างกัน แต่อยากได้เครื่อง เครื่องทำผลไม้แห้ง ก็เลยมาที่ร้านยูโรช็อป อันนี้ก็เป็นไฟฟ้า น่ารักมาก มีแผนกไฟฟ้า มาแผนกนี้เราตะการตา มีแต่สวยๆไฟฟ้า หลอดไฟอะสวยมาก อยู่ตรงนี้นานเลย ชอบไฟ โอ้ มีแต่สวยๆ ชมไฟสวยๆกันนะคะ เก็บภาพไฟสวยๆมาฝาก เลือกไม่ถูกเลย จะเอาดวงไหนดีไฟ มีแต่สวยๆ พอใหญ่เดินไปไกลแล้ว เรายังดูไฟไม่เสร็จเลย อืม สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ก็สวยสวยมากๆเลยชอบมากเลยไฟนี่ ทางร้านก็เปิดเสียงเพลง คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรก ที่มานั่งพากย์ ทดลองเป็นคลิปแรก อืม น่าสะออนหลอดไฟ สวยๆ ไฟนี้เป็นไฟที่ ผ่อนคลายดีเนาะ เอาไปเปิดในห้องบรรยากาศแบบโรแมนติก อยู่แผนกไฟฟ้าจนพ่อใหญ่เรียกหา มันสวยมาก อันนี้ก็เป็นแบบว่าที่เขาเอาสานตะกร้า พลาสติกที่เขาสานตะกร้าน่ะ เขาเอามาสานเป็นโคมไฟ สวยมากเลย เส้นเส้นพลาสติก